กลับมาสู่ช่วงที่สองกับช่วงของ TDRI นะคะ คุณผู้ฟังวันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมศาลไทย ปรับใหม่ตอบโจทย์ประชาชนอย่างไรนะคะ ไปดูเรื่องของการให้บริการที่ผ่านมา เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลของไทยในแง่การให้บริการประชาชนนี่ก็มีการยกระดับการให้บริการในหลายๆเรื่องด้วยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมามีประเด็นปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็การปรับปรุงบริการใหม่ ความคาดหวังเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้คุยกันกับคุณกันจิระวุฒิพงศ์นักวิจัยด้านกฎหมายเพื่อการพัฒนาของ TDRI ค่ะ คุณกันคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะ พูดถึงกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลของไทยเนี่ยค่ะ อยากจะให้เล่าให้ฟังในภาพรวมหน่อยนะคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีเสียงสะท้อนเกี่ยวกับการให้บริการของศาลยังไงบ้างคะ
ครับ ขอบคุณครับ ก็ถ้าจะเริ่มเกี่ยวกับเรื่องเอ่อกระบวนการยุติธรรมของศาลนะครับ ผมอาจจะขออนุญาตถอยกลับมาหนึ่งก้าวครับผมพูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมในภาพรวมเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วผมคิดว่าเป็นโจทย์ใหญ่เป็นความท้าทายใหญ่ของของประเทศไทยมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวกระบวนการยุติธรรมไทยเองเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีความท้าทายตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการเลยคือ
อืม
คนเราจะมักจะได้ยินว่ากฎหมายในประเทศไทยเนี่ยมีโทษทางอาญาเยอะกฎหมายอาญาเฟ้อนะครับนำไปสู่คดีล้นศาล
ค่ะ
มีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายระยะเวลานานนะครับผมมีทนายไม่พอหรือคนยังไม่รู้ว่าต้องไปขอความช่วยเหลือที่ไหนผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย มันมีความท้าทายจากทุกๆด้านของกระบวนการยุติธรรมเลยแต่ว่าพอเรามาพูดถึงตัว ในชั้นของศาลหรือการเข้าถึงศาลของกระบวนการยุติธรรมนะครับก็อาจจะเป็นชั้นกลางๆหรือปลายๆหน่อยอันนี้เนี่ยก็ มันมีหลาย factor ที่ที่นำมาสู่เข้ามาที่ศาลใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าผมจะเล่าคร่าวๆเนี่ยผมคิดว่ามันมีปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยเข้าถึงศาลได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยในหลายด้านนะครับผมก็ อาจจะเป็นทั้งด้านค่าใช้จ่ายนะครับผมหรืออาจจะเป็นทั้งด้านระยะเวลานะครับทั้ง
ค่ะ
การเตรียมตัวมาที่ศาลหรือแม้แต่กระบวนการของศาลเองที่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานหรือมีความซับซ้อนนะครับผม เอ่อบางคนเนี่ยก็จะ มองถึงเรื่อง พอมีต้นทุนแล้วเนี่ยก็อาจจะสะท้อนถึงเรื่องความเป็นความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำทำให้คนที่มีต้นทุนทั้งค่าใช้จ่ายหรือแม้เวลาเนี่ยอาจจะเข้าถึงได้อย่าง ง่ายกว่าคนที่เขาไม่มีต้นทุนนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าไม่ใช่เรื่อง ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นทั้งในเรื่อง สภาพสังคมนะครับผมอาจจะเป็นกลุ่มกลุ่มคนที่เขาอาจจะไม่คุ้นชินอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดภาษาหรือไม่คุ้นชินกับกระบวนการระบบราชการอะไรอย่างเงี้ยครับก็หรือแม้กระทั่งผู้ที่มีความต้องการพิเศษผู้พิการเนี่ยเขาก็เจออุปสรรคได้หลากหลากหลายแบบเหมือนกันนะครับผม
อ่ะก็เรียกได้ว่า อาจจะมีข้อจำกัดของคนบางกลุ่มเหมือนกันในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารก็เป็นไปได้ หรือว่าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็ระยะเวลาที่ต้องใช้ในกระบวนการด้วยนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดที่ที่ผ่านมาที่เราอาจจะเคยเจอกันนะคะ ทีนี้ในแง่ของการปรับปรุงการให้บริการเนี่ยในเมื่อมีข้อจำกัดแบบนี้เนี่ยค่ะ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับขอบคุณครับก็จริงๆอาจจะขอพูดเป็นสอง step อาจจะเป็นภาคต่อของข้อตะกี้นิดนิดนึงนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเรื่องกระบวนการการเข้าถึงของศาลเนี่ยเราก็มีงานวิจัยศึกษาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็
ค่ะ อืม ค่ะ
มีทั้งของที่ ที ดี ไอ ได้เคยศึกษาหรือแม้กระทั่งเอ่อหน่วยงานอื่นมหาลัยอื่นนะครับที่เขาได้ทำการศึกษาอันนี้อาจจะขอแตะไว้เผื่อผู้ฟังคนไหนสนใจนะครับผมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยองค์กรมหาชนนะครับหรือ ที ไอ เจ เนี่ยเขาได้ออกหนังสือมาเล่มหนึ่งครับชื่อราคาและเวลาที่เสียไปในกระบวนการยุติธรรม
อืม
ตัว Pocket Book อันนี้เนี่ยเขาก็เหมือนสรุปงานวิจัยสองชิ้นครับเอ่อเพื่อเพื่อเหมือนทำให้อยู่ในรูปแบบที่ง่ายที่คนคนทั่วไปสามารถเข้าถึงและเราไปอ่านได้ก็งานชิ้นแรกเนี่ยเป็นเรื่องของต้นทุนในกระบวนการยุติธรรมของศาลคดีอาญานะครับผมก็จะมีทางทีมนักกฎหมายของ ที ดี ไอ และนักเศรษฐศาสตร์ของ ที ดี ไอ เนี่ยได้เข้าไปตรงนี้ก็ เอ่อถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายในกระบวนการยุติธรรมอาญาเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็จะมีทั้งตั้งแต่ตัวผู้ที่ฟ้องเองหรือผู้ที่ถูกฟ้องหรือแม้กระทั่งตัวตัวรัฐเองนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยก็มากน้อยตามประเภทของคดีความซับซ้อนของคดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อค่าใช้จ่ายที่เราเจอเนี่ยก้อนที่มันใหญ่ๆสำคัญสำคัญก็อย่างเช่น ตัวก้อนค่าทนายนะครับหรือแม้แต่ตัวค่าเสียโอกาสคือการที่คนคนนึงจะไม่ได้มีโอกาสทำงานแล้วพอต้องมาเข้าศาลเข้ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นเหมือนโจทย์ภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าเราจะพัฒนาให้มันดีขึ้นได้ยังไงอีกอันนึงนะครับก็เป็นงานวิจัยเรื่องระยะเวลาครับเอ่อก็มีอ่ามีนักวิจัยนะครับจากอาจารย์มหาลัยนะครับผมที่ท่านหนึ่งนะครับที่
อืม
เขากับทีมงานเนี่ยก็ลงไปเก็บข้อมูลจริงๆเลยของของศาลเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะระยะเวลาเนี่ยแต่ละคดีมันเป็นยังไงบ้างตรงนี้เนี่ยเอ่อเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยก็งานวิจัยเนี่ยก็สะท้อนออกมาเหมือนกันว่าโอ้มันมีคดีบางประเภทที่โอเคอาจจะมี ความถนัดมีมีเหมือน อ่าเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ ที่หรือทนายที่มีความเชี่ยวชาญก็อาจจะไปเร็วได้แต่ในขณะที่การคดีบางประเภทเนี่ยมันก็อาจจะช้านะครับผมผมเลยรู้สึกว่าเอ่อเลยนำมาสู่เอ่องานวิจัยนี้เนี่ยเอ่อนอกจากเป็น Pocket Book แล้วนะครับก็เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยทาง ที ไอ เจ เองก็ร่วมมือกับหน่วยงานที่ทำด้าน Data Visualization เนี่ยทำเป็นคล้ายๆเหมือนเว็บเพจที่เล่าเรื่องราวของของไอ้เรื่องต้นทุนกับเวลาเวลาตรงนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยลองลองไปไปอ่านดูได้หรือลองไปเล่นเว็บไซต์ดูได้นะครับเพราะว่าจะมีเหมือนให้เลือก scenario ว่า เอ่อคุณทดตัดตัดสินใจยังไงในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็จะมีเหมือนตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเอ๊ะอุปสรรคเนี่ยมันมันหน้าตาเป็นยังไงให้เห็นชัดแล้วเสียเงินไปเท่าไหร่นะครับ
อืม
เอ่อก็เลยนำสู่ข้อที่สองนะครับว่าตัวทางศาลเองเนี่ยเขาก็มีความปรับปรุงระบบการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างต่อเนื่องนะครับก็ถ้าใครหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินผ่านมาเนี่ยศาลเองเนี่ยก็จะมีนโยบายเอ่อมาอย่างต่อเนื่องที่เขาอยากจะให้ เอ่อศาลเนี่ยบริการประชาชนนะครับมีความเป็นแบบ human center นะครับใช้ใช้ประชาชนหรือผู้บริการเนี่ยเป็นเป็นส่วนส่วนกลางนะครับก็ผมเข้าใจว่ามีทั้งการพัฒนาในเชิงกฎระเบียบนะครับผมมีการพัฒนาทั้งในเชิงตัวเทคโนโลยีที่จะมา list มาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับผมก็เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าเอ๊ะเราเริ่มมีระบบเทคโนโลยีสามารถยื่นฟ้องออนไลน์ได้แล้วนะครับผมอันนึงที่ที่น่าสนใจมากเลยก็คือคดีผู้บริโภคคดีซื้อขายออนไลน์นะครับผมก็จะมีระบบคล้ายๆระบบ e-filing นะครับที่ที่ถ้าใครมีปัญหาที่เกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์ซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็อาจจะสามารถฟ้องได้ผ่านกระบวนการออนไลน์นะครับผมก็ยื่นหลักฐานกรอกข้อมูลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันนี้ผมเข้าใจว่าเขาก็เพิ่งเริ่มมาได้ไม่นานแต่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งนอกจากนี้ครับก็ยังมีระบบที่ชื่อว่า ซี ออส นะครับผมเข้าใจว่าเป็นคล้ายๆฐานระบบที่ให้ ข้อมูลหรือหรือเอกสารของคดีออนไลน์นะครับก็สามารถยื่นส่งหรือรับ ตัวคำคู่ความเอกสารที่เกี่ยวข้องกับกับคดีทางศาลได้อันนี้เนี่ยก็ เป็นอีกหนึ่งหนึ่งตัวอย่างที่ได้มีการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือมานะครับแล้วก็จริงๆแล้วล่าสุดเนี่ย เอ่อก็ตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปร่วมกิจกรรมหนึ่งของศาลยุติธรรมนะครับที่ทางศาลได้จัดขึ้นร่วมกับองค์กรเครือข่ายนะครับเกี่ยวกับการ เอ่อ Justice by Design หรือคือการร่วมกันออกแบบกระบวนการทางศาลอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวคงได้พูดคุยต่อไปครับแต่ว่าอันนี้ผมลองเล่าให้ฟังคร่าวๆกับเหมือนภาพรวมที่ที่สังเกตมาในส่วนตัวในในพัฒนาการในช่วงนี้นะครับผม
อืมค่ะก็เรียกว่าทางศาลเองก็มีความพยายามในการปรับปรุงบริการต่างๆเนี่ยให้ตอบโจทย์ของผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้นนะคะทีนี้ประเด็นสำคัญก็คืออย่างการมีออนไลน์มาใช้เนี่ยก็จะตอบโจทย์เรื่องความสะดวกเรื่องของเวลาแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะคะตรงนี้เนี่ยจะปรับกันยังไงดี
ครับก็จริงๆค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ให้ความช่วยเหลือได้ในหลายด้านนะครับเอ่อ
ค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วยกตัวอย่างนะครับผมเอ่อเวลาเพราะว่าการไปที่ศาลเนี่ยมันก็เป็นการบริการสาธารณะอย่างหนึ่งใช่ไหมครับเอ่อถ้าเราคุ้นเคยกันดีเนี่ยเอ่อก็อาจจะมีทนายขอแรงที่ศาลนะครับผมก็เขาอาจจะ ไม่มีทนายซึ่งศาลเนี่ยผู้พิพากษาเนี่ยก็อาจจะสามารถพิจารณาแล้วก็เหมือนให้ให้ตัวคนที่เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยไปติดต่อขอทนายขอแรงก็ได้นะครับหรือ เอ่อจริงๆแล้วก็อาจจะมีหน่วยงานอื่นๆอย่างเช่นกองทุนยุติธรรมที่ผมเข้าใจว่าก็ให้บริการอยู่สามารถไปยื่นเรื่องได้เพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะสามารถขอค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าทนายหรือหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆได้บ้างนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยเอ่อผมเข้าใจว่าก็คงมีองค์กรหน่วยงานทั้งในภาคประชาสังคมหรือหน่วยงานภาครัฐอื่นๆที่ก็อาจจะสามารถให้คำปรึกษากฎหมายได้เบื้องต้นแต่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อผมคิดว่าโจทย์สำคัญคือมันมันมีทนายอยู่ เอ่อแต่คนจะรู้หรือเข้าถึงข้อมูลได้ได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญนะครับผมคิดว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาก็อาจจะมีคล้ายๆเหมือนแพลตฟอร์มหรือเป็นกระบวนการที่ทำให้คนสามารถค้นข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายซึ่งผมคิดว่าจากประสบการณ์ที่เข้าไปร่วมตัวตัวกิจกรรมที่ออกแบบเนี่ยฮะโจทย์อันนึงที่เราได้รับก็คือ เอ่อ ภาพตรงนี้ยังไม่ชัดเราจะเดินทางเดินเข้ามาในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยแล้วเราจะไปขอความช่วยเหลือในด้านไหนไม่ว่าจะด้านที่ปรึกษากฎหมายหรือหรือการเงินเนี่ย มันก็เอ่อมันยังมีแผนที่ที่ไม่ชัดซึ่งผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะสัมภาษณ์ใครก็หรือได้คุยกับใครเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันบางคนไปที่นี่เขาช่วยได้บางคนไปอีกที่หนึ่งก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของของกระบวนการยุติธรรมไทยเรื่องเรื่องต้นทุนหรือแม้แต่เรื่องข้อมูลด้วยซ้ำนะครับผม
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าอาจจะยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงบริการแล้วก็ไปต่อนะคะทั้งเรื่องของความสะดวกความสบายในแง่ของการให้บริการให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลก่อนว่ามีช่องทางในการจะไปใช้บริการที่สะดวกเนี่ยอย่างไรได้บ้างนะคะทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คืออยากจะให้คุณการเล่าต่อนะคะว่าประสบการณ์ที่ไปร่วมออกแบบกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลนี่คือเข้าไปเรียนรู้แล้วก็เห็นประเด็นอะไรบ้างจากกิจกรรมนี้ค่ะ
ครับก็อันนี้เป็นประเด็นที่แตะไว้ตะกี้ครับชื่อโครงการ Justice by Design อันนี้ก็ต้องบอกว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของของทางศาลยุติธรรมเลยนะครับที่มีการเปิดโครงการในลักษณะนี้ก็ เอ่อ Justice by Design เนี่ยก็เหมือนเป็นการเหมือนเชิญประชาชนนะครับทั่วไปเลยคือไม่ต้องเป็นนักวิจัย ที ดี ไอ แบบผมก็ได้คือเขาเปิดประชาให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามา ร่วมกิจกรรมร่วมกันออกแบบกระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่งเอ่อก็มีคนสมัครมาจำนวนมากและทางศาลเนี่ยก็ได้คัดเลือกมาทั้งหมด สี่สิบสอง คนนะครับคราวนี้เนี่ยเอ่อผมก็ไปในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เหมือนสมัครเข้าไปเราก็กรอกข้อมูลว่าเราสนใจในกระบวนการยุติธรรมในเรื่องไหนอะไรเนี่ยครับ ก็ศาลเองเนี่ยและร่วมกับภาคีเครือข่ายหรือหน่วยงานเครือข่ายที่มาช่วยกันจัดงานนะครับเช่นตัว ที ไอ เจ ที่เราได้พูดไปตะกี้นี้นะครับหรือแม้แต่ บริษัทลูกคิดที่ทำงานด้าน Design Thinking เนี่ยก็นำเอามาช่วยมา facilitate ใช้วิธีการคิดกระบวนการ Design Thinking เนี่ยกับกับงานโครงการนี้นะครับ หรือแม้แต่ ยู เอ็น ดี พี ที่เขาก็จะให้ความสำคัญกับ inclusiveness นะครับ ที่แบบว่าให้คนทุกๆประเภทเนี่ยสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ ก็ พอมีหน่วยงานที่จัดแล้วมีคนมาเข้าร่วมแล้วนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคนที่เข้าร่วมเนี่ยก็มาจากทุก background เลย ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา จะเป็นบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาอัยการเจ้าหน้าที่ของศาลนะครับผมหรือแม้แต่คนนอกที่มีความสนใจทั้งจากภาคธุรกิจ กลุ่มของผมมีคนที่ทำงานจากภาคโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับก็เข้ามาร่วมกัน มาร่วมกันระดมไอเดียนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยทางทางศาลเองเนี่ยหรือทางโครงการเองเนี่ยก็ตีโจทย์ใหญ่ๆสำคัญมาประมาณสี่ข้อนะครับผม ข้อแรกเนี่ย ก็คือเขาอยากให้ ประชาชนสามารถดำเนินคดีด้วยตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับหรือ more independence นะครับก็หลายๆครั้งเนี่ยกระบวนการยุติธรรมทางศาลที่เราคุยกันไปมีต้นทุนค่าทนาย ถ้าเกิดมันมีกระบวนการที่ปรับแล้วให้คนคนหนึ่งเข้าไปใช้ได้เองเนี่ยมันอาจจะดีก็ได้นะครับอันที่สองนะครับก็คือลดความเหลื่อมล้ำด้านดิจิทัล less digital gap นะครับอันนี้ก็ เหมือนเหมือนกันครับแต่เมื่อกี้เราคุยกันว่าโอ้มีเครื่องไม้เครื่องมือทางออนไลน์เพิ่มขึ้นเยอะเลยแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยที่เขาจะ เข้าใจหรือสามารถใช้ไอ้ดิจิทัลเหล่านี้ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ย ก็ก็มี gap มีความเหลื่อมล้ำตรงนี้เหมือนกัน ข้อที่สามนะครับผมอันนี้เป็น
อืม
เรื่องการทำให้ศาลสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น more reachable อันนี้ผมคิดว่าโจทย์เนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องเอ่อศาลก็อาจจะไม่ใช่ที่ที่คนเขาตื่นเต้นที่อยากจะไปใช่ไหมครับมันบางทีมันมีความเอ่อมันไปต้องไปทะเลาะกับใครต้องไปมีความมีว่าอ่าขึ้นว่าความขึ้นโรงขึ้นศาลกับใครเนี่ยทำยังไงคนถึงจะเหมือนกล้าเข้าไปใช้บริการหรือสอบถามข้อมูลกับศาลมากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
less time consuming ตรงนี้เนี่ยตัวศาลเองเขาก็มองว่าว่ามันใช้เวลาเยอะนะครับผมก็ มีทั้งหมดเดี๋ยวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกลุ่มนะครับผมที่เหมือนมาแก้โจทย์สี่ข้อนี้นะครับผม
ค่ะอืมค่ะทีนี้พอผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยมีการเสนอทางออกหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรบ้างคะในการปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาล
ครับก็ ในผลของต้องผลลัพธ์ของงานเนี่ยก็จริงๆเนื่องจากเป็นผู้เข้าร่วมเนี่ยเราก็ได้ทำเองของเราด้วยแล้วก็ได้ฟังไอเดียของคนอื่นด้วยอ่ะอาจจะหกกลุ่มเนี่ยอาจจะเล่าให้ฟังได้ไม่หมดในระยะเวลาอันสั้นนะครับแต่อาจจะขอยกตัวอย่างที่ที่เหมือนเอ่ออาจจะเข้ากับ context ที่เราคุยกันวันนี้นะครับก็จริงๆแล้ว
ค่ะ
เอ่อต้องเล่าให้ฟังว่าโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่เรามาคิดกันในแบบภายในเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับเราจัดกันทั้งหมดสองเดือนนะครับทุกๆวันเสาร์เช้าเนี่ยครึ่งเช้าเนี่ย เอ่อก็จะมีเหมือน กิจกรรมต่างๆ ก็คือตั้งแต่เรามาระดมคุยสมองกันระดมตั้งปัญหาตั้งข้อสังเกตการรวมถึงการเชิญคนข้างนอกนะครับ ผมมามาให้ข้อมูลด้วยอย่างทางศาลเองเนี่ยเขาก็ชวนเจ้าหน้าที่ของเขาที่เป็นคนทำงานหน้างานเนี่ยมาคุยกับเรา หรือบางทีก็มีทนายความที่เขาสมัคร มาเพราะเขาอยากให้ข้อมูลว่าเขาเป็นคนใช้บริการนะครับ ก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเหมือน present นำเสนอให้ผู้เชี่ยวชาญระดมไอเดียแล้วก็ขัดเกลาสร้างสร้างตัวต้นแบบมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าจะแบ่งประเภทเนี่ยผมคิดว่า ก็จะมีอ่ะอย่างกลุ่มแรกเนี่ย เขาอาจจะมองเรื่องว่าเอ๊ะจะแก้ปัญหาเรื่องระยะเวลาได้ หรือจะแก้ปัญหาเรื่องการเข้าถึงข้อมูลได้เนี่ยเรามาพัฒนาหน้าเว็บไซต์ หรือไอ้ระบบออนไลน์ที่มีอยู่เนี่ยให้ดีขึ้นกันเถอะนะครับผมก็มีบางท่านเนี่ยที่ออกมาในรูปแบบของการปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่ให้มันใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า Design Thinking เนี่ยมันก็มีเรื่องของการแบบเป็น user เอ่อ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับ user interface user experience ที่ เอ่อตอนนี้มันอาจจะใช้ได้แต่ใช้ยากอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มอาจจะต้องไปถามคนนั้นคนนี้ ถ้าเราทำให้มันเหมือนแอปมือถือที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ย เข้าง่ายกดง่ายเข้าใจได้ง่ายเนี่ยก็เป็นโจทย์อีกแบบหนึ่งหรือบางกลุ่มนะครับก็มองในเรื่องของการอ๋ออีกตัวอย่างหนึ่งของของการทำในพัฒนาเหมือนโจทย์ใหม่ๆคือตะกี้เรามีซื้อขายคดีออนไลน์แล้วใช่ไหมครับมีอาจจะมีเรื่องเอกสารของคดีอาญาแล้ว บางคนเขาบอกว่า เรามีการการเข้าไปขอมรดกอะไรการไปทำแบบผู้จัดการมรดกอะไรเงี้ยครับก็เป็นกระบวนการที่ทำคนเดียวได้ไม่ได้เป็นไปต้องฟ้องร้องใคร เพราะงั้นเนี่ยก็ทำแอปพลิเคชันให้มันง่ายขึ้นมันสะดวกขึ้นนะครับ แต่บางกลุ่มบางท่านเนี่ยก็จะมีโจทย์อื่นๆนะครับ อย่างเช่น มีการพูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะเราสามารถสร้างหมายศาลที่เป็นมิตรขึ้นได้ไหมนะครับผมเพราะหมายศาลเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คนอาจจะตกใจถ้าได้หมายศาลมาติดที่บ้านหรือมาส่งที่บ้านใช่ไหมครับ เขาทำยังไงเขาถึงจะได้ข้อมูลครบจบในในตัวหมายศาลเดียวจะเป็นการสแกน คิว อาร์ code หรือโทรหาเจ้าหน้าที่ที่ถูกต้องได้ หรือแม้กระทั่ง เอ่อการ มีกลุ่มที่ทำข้อเสนอเรื่องการที่ศาลสามารถไป หาประชาชนได้เป็นศาลเคลื่อนที่นะครับ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายแล้วก็ความยากของการเดินทางเนี่ยก็ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับ หรือการโปรโมทที่ดีขึ้นก็มีทีมที่ที่เหมือนตีโจทย์มาว่าจะทำให้ศาลเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการ พี อาร์ หรือคอนเทนต์ในการ พี อาร์ นะครับ อันนี้ก็ ก็เป็นตัวอย่างของ เอ่อผลผลผลิตของงาน Justice by Design นะครับผมก็เอ่อทั้งกลุ่มกลุ่มของผมเองเนี่ยก็ มีการพัฒนาคล้ายๆเหมือนการเข้าถึงข้อมูลที่จะทำให้คนแบบสามารถเข้าถึงศาลได้ไอเดียที่เราขายไป ก็ได้ได้แรงบันดาลใจมาจากอย่างเช่นมี ทีมงานในกลุ่มเนี่ยที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลใช่ไหมครับเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยเรามีคล้ายๆใบนำทางที่เขาบอกเราได้เลยว่าเอ๊ะไปตรวจกับหมอที่ห้องนี้ไปรับยาที่ห้องนี้ไปจ่ายตังค์ที่ห้องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ศาลเองก็อาจจะนำไอเดียแบบนี้มาปรับใช้กับกับเรื่องการให้บริการประชาชนได้ครับก็หลังจากที่ทุกคนคิดมาเนี่ยเราก็มีการ present นำเสนอเอ่อให้กับทั้งผู้บริหารของศาลแล้วก็ผู้เข้าชมเจ้าหน้าที่ศาลคนนอกนะครับผมก็ก็มีการแบบว่าเอ่อได้ให้เห็นได้ฟังความเห็นของของคนที่มารับฟังมาให้คะแนนด้วยนะครับอ๋อแล้วก็มีอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผู้ชนะของ Justice by Design โครงการนี้เนี่ยก็เขาได้เอ่อ เหมือนทำให้กระบวนการทางศาลเนี่ยมันตอบโจทย์กับเอ่อผู้ที่มีเอ่อความพิการทางสายตานะครับผมก็ ทุกวันนี้ก็มี story ที่มีพี่มีน้องทนายคนหนึ่งที่เขาก็เป็นทนายนะครับผมก็พอเราได้ พาเขามาได้มาคุยกับเขาเนี่ยก็รู้ว่าจริงๆกระบวนการทางศาลเนี่ยเออมันอาจจะ ผู้ที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยอย่างเช่นกรณีคือคนที่ตาบอดเนี่ยเขาก็มีความยากที่จะใช้อยู่เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วตัวศาลเองก็สามารถจะสร้างเว็บไซต์ที่สามารถอ่านอ่านข้อมูลให้ฟังได้หรือมีกระบวนการที่มันเอื้อต่อต่อต่อคนที่มีความต้องการพิเศษแบบนี้ได้มากขึ้นนะครับก็ ก็เลยรู้สึกว่าเอ่อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ได้ไอเดียที่หลากหลายเลยฮะแล้วก็ อาจจะพอมันเป็นมุมของคนนอกเนี่ยมันก็เป็นมุมที่ที่ใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นโครงการที่ได้ได้ประโยชน์และได้ไอเดียไปเบื้องต้นนะครับก็ก็เชื่อว่า ไอเดียหลายๆอันน่าจะได้น่าจะได้นำไป คิดได้เอาไปปรับใช้ต่อนะครับผม
อืมค่ะเพราะว่าก็เป็นเสียงสะท้อนจากคนนอกนะคะหรือว่าคนที่เคยใช้บริการคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียก็คืออาจจะเป็นผู้ที่เคยมารับบริการหรือว่ามองไปแล้วเนี่ยเห็นการให้บริการของกระบวนการศาลเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆเลยจากคนที่ไปร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็วันนี้คุณกันก็เอามาเล่าให้ฟังนี่ก็ได้คิดภาพตามต่อนะคะว่าถ้าสามารถปรับปรุงบริการได้จริงๆเนี่ยประโยชน์ก็อยู่กับพวกเราที่ถ้าเกิดว่าวันไหนมีโอกาสต้องไปใช้บริการต้องไปขึ้นศาลกันก็น่าจะได้รับความสะดวกกันนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงกันอยู่เหมือนกันนอกจากเรื่องของการให้บริการเรื่องประสิทธิภาพแล้วเนี่ยมีผู้ร่วมกิจกรรมที่เขาพูดถึงเรื่องของการสร้างความยุติธรรมให้แก่คู่ความทุกฝ่ายไหมคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีประเด็นอะไรไหมในยุคนี้นะคะ
ครับก็เอิ่ม จริงๆแล้วอันนี้เห็นด้วยเลยครับคืออย่างที่บอกก็คือจริงๆแล้วกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็กว้างกว่าแค่แค่การออกแบบใช่ไหมฮะการออกแบบเนี่ยเราอาจจะทำให้มัน ยุติธรรมกับเขาได้ในในแค่บางด้านนะฮะในเรื่องด้านการเงินในเรื่องด้านระยะเวลาใช่ไหมครับแก้ปัญหาเหลื่อมล้ำที่เราบอกแต่ว่าอีกหลายๆครั้งเนี่ยเอ่อความยุติธรรมที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องเรื่องอื่นด้วยใช่ไหมครับจริงๆแล้วเรื่องที่ กฎหมายมันมีโทษอาญาที่ที่เหมาะสมหรือยังอะไรเงี้ยครับมันก็เอ๊ะทำไมคนถึงอยู่ในคุกเยอะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยเอ่อ จะยังไงดีครับก็คือ พอกฎหมายคดีอาญาเยอะแล้วมันทำให้คนที่เข้าไปสู่คุกเนี่ยได้ได้ได้เยอะเนี่ยเราจะต้องแก้ปัญหาที่อาจจะก็เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุใช่ไหมฮะคือก็มีความพยายามอย่างเช่นพรบประเมินผลสัมฤทธิ์นะครับที่ก็คือเราก็ต้องกลับเอากฎหมายเก่าๆเนี่ยกลับมาดูว่า เอ่อมันมีหลักกฎหมายที่ทำให้กฎหมายนั้นเนี่ยมันต้องกลับมาทบทวนหรือเปล่าเช่นคดีอาญาเยอะเกินไปหรือในเรื่องบางเรื่องผมคิดว่าเอ่อมันก็เป็นเรื่องของการตีความกฎหมายใช่ไหมครับหรือว่าการแบบว่าปรับใช้กฎหมายของกับกับกลุ่มคนต่างๆอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเอ่อในปัจจุบันเนี่ยก็มีการถกเถียงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ ผมคิดว่าก็คงจะต้องดูกันว่าเรื่องไหนที่เราสามารถ ปรับได้ทำได้ให้ดีขึ้นต่อไปนะครับผมคิดว่า ตัวอย่างของ Justice by Design เนี่ยที่เหมือนมีการเปิดให้คนนอกเข้ามาพูดคุยกับศาลเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่ามีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับสังคมเพิ่มขึ้น
อืม
ซึ่งผมคิดว่า ประเด็นการถกเถียงเหล่านี้เนี่ยมันก็ต้องขยับไปในเรื่องอื่นด้วยซึ่งก็ก็ลองก็ต้องก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าหลายทุกคนอยากให้มันเกิดความยุติธรรมอยากจะอำนวยความยุติธรรม ให้กับคนที่สมสมควรได้รับความยุติธรรมนั้นๆนะครับก็อาจจะยังไม่มีอาจจะยังเขาเรียกว่าอะไรดีผมคิดว่าก็เป็นเป็นเขาเรียกว่า challenge ต่อไปความท้าทายต่อไปที่จะต้องพูดคุยแล้วก็หาทางแก้กันต่อไปครับผม
อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นนะคะสำหรับเรื่องของการปรับแล้วก็ความท้าทายของกระบวนการยุติธรรมศาลไทยที่จะตอบโจทย์การให้บริการแล้วก็เรื่องของกระบวนการยุติธรรมต่างๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีคำถามนะคะหรือว่ามีเสียงสะท้อนออกมาจากผู้ใช้บริการซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะที่มีการเปิดโอกาสให้คนในสังคมเนี่ยหลายๆภาคส่วนหลายๆอาชีพนะคะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็มีเสียงสะท้อนกันถ้าเกิดว่าจะสามารถนำเสียงสะท้อนเนี่ยไปสู่การปฏิบัติได้ก็น่าจะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะในการปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมศาลไทยวันนี้ขอบคุณคุณกันด้วยนะคะที่ได้มาเล่าถึงประสบการณ์จากงานวิจัยด้วยแล้วก็จากการไปร่วมกิจกรรมด้วยนะคะได้มุมมองแล้วก็ได้ข้อคิดอีกเยอะเลยสำหรับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมศาลไทยปรับใหม่ตอบโจทย์ประชาชนอย่างไรนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ คุยกันกับนักวิจัยของ
สวัสดีครับ
TDRI นะคะคุณกันจิระวุฒิพงศ์ค่ะนักวิจัยด้านกฎหมายเพื่อการพัฒนานะคะวันนี้มาแชร์มุมมองเรื่องกระบวนการยุติธรรมศาลไทยปรับใหม่ตอบโจทย์ประชาชนอย่างไรนะคะก็เรียกได้ว่ามีหลายประเด็นก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าทางศาลเองก็มีความพยายามในการปรับปรุงบริการให้ดีขึ้นหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็พยายามที่จะตอบโจทย์ผู้ใช้บริการให้มากขึ้นให้สะดวกขึ้นนะคะแล้วก็ ไม่ลืมผู้ใช้บริการที่อาจจะเป็นกลุ่มที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความพิการหรือว่ามีปัญหาเรื่องของทุนทรัพย์ต่างๆนะคะ เรื่องแบบนี้ก็คงจะต้องมีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาบริการกันอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังมีงานวิจัยที่จะเข้ามาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยองค์ความรู้ทางวิชาการด้วยนะคะ ก็จะได้เห็นกระบวนการยุติธรรมศาลไทยเนี่ยมีการปรับโฉมกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อยกระดับการบริการไปเรื่อยๆในการให้บริการประชาชนค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ